เลี้ยงปลาช่อนเพาะลูกขาย ปลาช่อนเป็นปลาน้ำจืดที่เรียกได้ว่าเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งก็ว่าได้ เพราะในหลายภูมิภาคของประเทศมีการนำปลาช่อนมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ซึ่งสมัยก่อนนั้นปลาชนิดนี้จะหาได้ง่ายมากตามแม่น้ำลำคลองทั่วไป แต่ต่อมาสภาพแวดล้อมเปลี่ยนทำให้จำนวนของปลาช่อนในแหล่งน้ำธรรมชาตินั้นมีจำนวนลดลง จึงทำให้การหาปลาช่อนจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อมาบริโภคนั้นไม่ง่ายได้อย่างเช่นสมัยก่อน ส่งผลให้มีการเลี้ยงปลาช่อนเป็นเชิงการค้ากันมากขึ้น เพื่อให้มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของตลาดนั่นเอง การเลี้ยงปลาช่อนให้โตดีและได้เนื้อปลาที่มีคุณภาพนั้น ลูกพันธุ์ปลาถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ โดยปัจจุบันได้มีการเพาะพันธุ์ปลาช่อนโดยใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์เข้ามาช่วย จึงทำให้ไม่จำเป็นต้องรอเวลาให้ปลาผสมพันธุ์กันตามธรรมชาติ แต่สามารถผสมพันธุ์ปลาช่อนให้ได้ลูกพันธุ์ปลาออกมาตลอดทั้งปี พร้อมทั้งลูกปลาที่ได้จะค่อนข้างเชื่อง และสามารถใช้อาหารเม็ดในการเลี้ยงได้ วันนี้ขอนำแนวทางการเลี้ยงจากมงคลฟาร์มมาฝากกันนะครับ ไปชมกันครับพ่อแม่พันธุ์ การหาปลาช่อนมาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นั้น จะหาซื้อมาจากแหล่งที่เขาเลี้ยงเป็นการค้าเข้ามาเลี้ยง เพื่อจะพัฒนาเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคต สาเหตุที่ไม่นำปลาช่อนจากแหล่งน้ำธรรมชาติมาเลี้ยง เพราะปลาเหล่านั้นจะมีนิสัยดุร้าย จึงไม่เหมาะสมที่จะนำมาเพาะพันธุ์ในช่วงแรก แต่ต้องนำมาปรับเปลี่ยนพันธุกรรมและอุปนิสัยก่อน การเพาะพันธุ์ การเพาะพันธุ์ปลาช่อนให้ได้ลูกพันธุ์ที่มีคุณภาพ จะนำปลาช่อนที่ต้องการนำมาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์มาเลี้ยงในบ่อดินให้ได้อายุหนึ่งปีขึ้นไป โดยเลี้ยงในบ่อขนาด แปดคูณสิบ เมตร ปล่อยเลี้ยงในอัตราส่วน ห้าพัน ตัว หลังจากครบกำหนดได้อายุตามที่ต้องการแล้ว จะนำพ่อแม่พันธุ์ปลาช่อนขึ้นมาพักให้อยู่ในบ่อปูน จากนั้นจะทำการฉีดฮอร์โมนให้กับปลาแม่พันธุ์ปลาช่อน โดยน้ำหนักปลาตัวละหนึ่งกิโลกรัม จะฉีดฮอร์โมนอยู่ที่ สามซีซีต่อตัวแต่ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ปลาช่อน น้ำหนักตัว หนึ่งกิโลกรัม จะฉีดฮอร์โมนอยู่ที่ สองซีซีต่อตัว จากนั้นก็จะนำพ่อแม่พันธุ์ที่ฉีดฮอร์โมนเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงในถังดำ ขนาด หนึ่งร้อย ลิตร ปล่อยอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลาช่อนก็จะมีไข่ออกมาให้เก็บภายในถัง การอนุบาล เมื่อปลาช่อนในถังไข่แล้ว ก็จะทำการช้อนไข่ที่มีทั้งหมดลงไปพักในบ่อ ซึ่งจะเป็นบ่อปูนที่ใช้อนุบาลขนาด สามคูณสาม เมตร ที่ผ่านการฆ่าเชื้อทำความสะอาดแล้ว โดยจะใส่ไข่ปลาช่อนจำนวน สามสิบ คู่ลงไปภายในบ่ออนุบาลนี้ รอไข่ปลาช่อนฟักออกมาให้เห็นคล้ายๆลูกน้ำ ในช่วงนี้มันช้อนไข่เน่าทิ้ง เมื่อฟักออกมาได้อายุ สาม วัน ช่วงแรกจะให้ลูกปลาช่อนกินไรแดงสดทุกหนึ่งชั่วโมง เมื่อลูกปลาได้อายุ เจ็ด วัน จะเปลี่ยนจากไรแดงสดเป็นไรแดงแช่แข็ง เมื่อลูกปลาได้อายุ เจ็ดถึงสิบห้า วัน ก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารปั้นที่ผสมเอง ซึ่งจะประกอบไปด้วยไรแดงผสมกับอาหารเม็ดที่มีโปรตีนอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กินทุกหนึ่งชั่วโมง จนลูกปลาอายุ ยี่สิ สิบถึงยี่สิบห้า วัน ก็จะฝึกให้กินอาหารเม็ดที่มีโปรตีนอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามเวลาในช่วงเช้ากลางวันและเย็นจนกระทั่งคัดลูกปลาขาย การคัดลูกปลาขายลูกพันธุ์ปลาช่อนที่นำมาทำการอนุบาลจากพ่อแม่พันธุ์ สามสิบ คู่ ที่เราใส่เลี้ยงในบ่อปูนขนาด สามคูณสาม เมตร จะได้ลูกปลาช่อนเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ตัว เมื่ออนุบาลจนได้อายุ หนึ่ง เดือนแล้ว จะทำการคัดไซส์ลูกปลาช่อนที่มีขนาดแตกต่างกันไป ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว สอง นิ้ว และ สามจุดห้า นิ้ว จะคัดไซส์ออกมาได้ประมาณ สาม ขนาดดังที่กล่าวไป ก็แยกไว้ในแต่ละบ่อ โดยราคาลูกพันธุ์ปลาช่อนนั้นมีราคาตั้งแต่ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ไปจนถึงราคา สาม บาท ราคาก็จะแตกต่างกันไปตามไซส์และขนาดของลูกปลา โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบลูกพันธุ์ปลาช่อนที่มีขนาดไซส์ สอง นิ้วขึ้นไป เพราะมีอัตราการรอดที่สูงตลาดปลาช่อนยังสามารถไปได้เรื่อยๆ เพราะเนื้อปลาช่อนนี้นั้นถือว่านำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย และผู้คนก็ยังนิยมกินกันอยู่ ยิ่งในแถบภาคอีสานถือว่าผู้คนยังบริโภคอย่างต่อเนื่อง สำหรับคนที่อยากเลี้ยงสร้างรายได้ ช่วงแรกก็อยากแนะนำว่าให้เลี้ยงแบบค่อยเป็นค่อยไป หรืออาจจะเลี้ยงไว้กินในครอบครัว พอมีปริมาณมากเราก็ค่อยขาย เพราะบางครั้งการลงทุนไปเยอะ ไม่ใช่ว่าผลตอบแทนจะได้มามากตามไปด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้เรียนรู้ไปกับมัน จากเราเป็นคนเลี้ยงปลา แล้วปลามันจะเลี้ยงเราเอง สวัสดีครับ